เพื่อความปลอดภัยในการบิน อาการแบตเตอรี่ต่ำของแบตเตอรี่ ที ห้าสิบ ที ยี่สิบห้า มีเกณฑ์ค่าวิกฤต สอง ระดับที่ผู้ใช้สามารถตั้งค่าเองได้ DJI AGRAS ห้าสิบ และ ที ยี่สิบห้า มีการตั้งค่าความปลอดภัยแบตเตอรี่ต่ำสองแบบ หนึ่ง แบตเตอรี่ต่ำ และ สอง แบตเตอรี่ต่ำมาก และการกระทำที่สอดคล้องกันสำหรับทั้งสองสามารถตั้งค่าโดยผู้ใช้ ก่อนอื่นคือระดับแบตเตอรี่ต่ำผู้ใช้สามารถตั้งค่าเกณฑ์ค่าวิกฤตและการดำเนินการที่สอดคล้องได้ หากแบตเตอรี่เหลือน้อย แนะนำให้ตั้งค่าวิกฤตเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งค่าเป็น อาร์ ที เอช วิธีนี้จะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้สูงสุด หากเลือกสัญญาณเตือนจากรีโมทคอนโทรล นักบินจะต้องส่งคืนโดรนโดยเร็วที่สุดตามสถานการณ์จริง สำหรับระดับแบตเตอรี่ที่ต่ำขั้นวิกฤต ผู้ใช้สามารถปรับเกณฑ์ค่าวิกฤตได้ เมื่อระดับแบตเตอรี่ลดลงถึงเกณฑ์ โดรนจะลงจอดฉุกเฉิน โดยอัตโนมัติที่ตำแหน่งปัจจุบัน ไม่แนะนำให้ตั้งค่าเกณฑ์แบตเตอรี่ต่ำขั้นวิกฤตจนเกินไป ควรตั้งไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มิฉะนั้นจะทำให้โดรนลงจอดฉุกเฉินก่อนเวลา หากโดรนได้สั่งให้ลงจอดฉุกเฉินแล้ว แต่พื้นที่ด้านล่างไม่เหมาะสมที่จะลงจอด ให้ดันคันเร่งขึ้นไปสูงสุดทันที ให้คันบังคับซ้ายอยู่ในโหมดควบคุม สอง เพื่อรักษาระดับความสูงปัจจุบันให้มากที่สุด ปรับตำแหน่งของโดรนอย่างรวดเร็ว เพื่อค้นหาจุดลงจอดที่เหมาะสมในบริเวณใกล้เคียง ขอบคุณที่รับชม